ใครที่นอนไม่ค่อยหลับนะครับ ระวังจะเสี่ยงเป็นโรคนี้มากกว่าคนทั่วไปถึง สอง เท่าเลยนะครับ และเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับหมอหนึ่งจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันนะครับ ว่าจริงๆแล้วตอนที่คุณหลับเนี่ยร่างกายคุณเกิดอะไรขึ้นบ้างทำไมคนที่นอนน้อยกว่าปกติเนี่ยถึงมีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าคนทั่วไปนะครับ และคนที่นอนเยอะกว่าปกติ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะสุขภาพดี เขาก็มีความเสี่ยงในโรคอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับ และใครที่กำลังเจอปัญหาว่าตัวเองนอนไม่ค่อยหลับต้องพึ่งยานอนหลับต้องใช้พวกเมลาโทนินนะครับเดี๋ยวหมอหนึ่งจะมาอธิบายให้ฟังด้วยว่ามันมีสาเหตุเกิดจากอะไรบ้าง และถ้าอยากนอนดีสุขภาพดีนะครับ ชะลอวัยร้อยปีไม่ป่วยเลยนะครับ คุณต้องปรับการนอนยังไงโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งยาเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ ลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิต คิดถึงหมอหนึ่ง Healthy Hero นะครับ แต่ทุกๆวันจันทร์ที่เราจะเจอกันก็จะเป็นรายการร้อยปีไม่ป่วยนะครับ รายการที่จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในองค์รวมและการชะลอวัย ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคิวของเรื่องการนอนนั่นเอง หลายคนถามมาวันนี้หมอหนึ่งจัดให้นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีเวลาดูนะครับ ก็อย่าลืมเซฟคลิปนี้เก็บไว้กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดเวลาที่หมอหนึ่งลงคลิปนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูนะครับว่าสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องการนอนไม่หลับแน่นะครับ อันนี้เป็นปัญหาใหญ่มากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของคนเราเนี่ย แต่ก่อนเราก็มักจะบอกว่าให้นอน แปด ชั่วโมงต่อวันถูกไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าการนอนที่ดีจะนำไปสู่หลายๆ อย่างที่ดีในชีวิตเรามากๆ แต่ปัญหาคือเดี๋ยวนี้การนอนไม่หลับเนี่ยมันแก้ยากมาก เพราะว่ามันมีปัจจัยหลายอย่างที่คุณต้องแก้โดยที่คุณไม่รู้นะครับ และการนอนเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยแปดชั่วโมงต่อวันเนี่ยกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวัน เทียบแล้วมันคือหนึ่งในสามของเวลาที่คุณต้องใช้เลยนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะปรับยังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกที่หมอหนึ่งอยากให้คุณรู้ก็คือ มันจะเกิดอะไรขึ้นหากคุณนอนไม่หลับก่อนนะตอนที่คุณนอนมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง และถ้านอนไม่หลับร่างกายคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือเรื่องของฮอร์โมนคนที่นอนไม่หลับนะ นอกจากแก่วัยแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเกี่ยวกับฮอร์โมนเกิดขึ้น ด้วยเหตุผลที่ว่าอะไรอ่ะเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้แล้วกันนะครับ ตอนที่คุณตื่นนะ ตอนที่คุณตื่น มันจะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นหลัก เช่นคุณตื่นเช้าขึ้นมา ฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งก่อนเลย เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างน้ำตาลออกมาให้คุณใช้นะครับ และถ้าสมมุติว่าคุณมีฮอร์โมนตัวนี้มากเกินไประหว่างวันเนี่ย มันจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเนี่ยลดลงทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบด้วย ฮอร์โมนตัวนี้ในช่วงระหว่างวัน เราเรียกมันว่าฮอร์โมนคอร์ติซอล เป็นฮอร์โมนที่กระตุ้นให้คุณตื่นนะฮะ ถามว่าจำเป็นต้องมีไหม จำเป็น แต่ถ้ามีมากไปไม่ดีจะทำให้คุณแก่ไวนะครับเนาะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือฮอร์โมนที่จะหลั่งเยอะในช่วงที่คุณหลับ จริงๆมันมีสองตัว ตัวที่เปรียบเสมือนเป็น king เป็นราชาของฮอร์โมนในช่วงการนอนหลับของคุณเลย เราเรียกมันว่าฮอร์โมนที่ชื่อว่า growth hormone เคยได้ยินไหมอ่า อยากลดน้ำหนักต้องมี growth hormone ใช่ไหมนะครับ อยากสร้างกล้ามเนื้อดีต้องมี growth hormone นี่แหละคือฮอร์โมนตัวนี้ที่เขาเคยบอกว่าบ้านไหนนะที่มีเด็กแล้วอายุยังไม่ถึงป หก ยังไม่ถึง สิบสอง ขวบแล้วให้เขานอนดึกมากๆ ฮอร์โมนจะหลั่งไม่ดีทำให้ตัวเตี้ย มันคือฮอร์โมนตัวนี้แหละ เพราะฉะนั้นใครที่อยากให้ ลูกๆหลานๆที่อยู่ที่บ้านเติบโตได้ดีนะครับควรจะนอนสามทุ่มควรนอนได้แล้วในเฉพาะเด็กนะเขาจะอาศัยเวลานอนเยอะกว่าผู้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นโกรทฮอร์โมนจะหลั่งได้ดีกระดูกเขาก็จะโตได้ไวเนาะมันจะมีฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนที่เป็นราชินีของการนอนหลับเลยคือฮอร์โมนที่ชื่อว่าเมลาโทนิน ตัวเนี้ยจะเป็นฮอร์โมนที่หลั่งตอนที่คุณเนี่ยใกล้จะนอนนะครับจะหลั่งได้ยังไงนะครับอันที่หนึ่งคุณจะต้องมีช่วงเวลาตอนที่ตอนเช้าเจอแสงแดดตอนกลางคืนจะต้องมืดสนิทพอร่างกายรับรู้ว่ามันมีความแตกต่างระหว่างตอนกลางคืนกับตอนกลางวันฮอร์โมนเมลาโทนินจะหลั่งและจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณง่วงนอนเพราะนั้นเขาถึงบอกว่าเวลาเข้านอนให้คุณทำอะไรให้คุณปิดไฟให้มืดสนิทพยายามอย่าเปิดทีวีอย่าเปิดมือถือเพราะแสงที่มาจากทีวีจากมือถือก็จะทำให้ร่างกายรับรู้ว่าเฮ้ยยังมีแสงอยู่นะเมลาโทนินยังหลั่งไม่ดีแต่บางคนเนี่ยไม่เคยแก้ตรงนี้เลยแต่ไปซื้อเมลาโทนินที่เป็นอาหารเสริมมาทานเพื่อหวังที่ตัวเองจะนอนหลับได้ดีแต่ไม่เคยแก้พวกแสงต่างๆเมลาโทนินที่คุณกินเข้าไปก็จะไม่ค่อยออกฤทธิ์เท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่ามันยังมีแสงอย่างอื่นกระตุ้นอยู่เห็นภาพเนาะเพราะฉะนั้นหากคุณนอนหลับไม่ดีสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสมดุลของฮอร์โมนสองตัวนี้มันจะเสียไปคอร์ติซอลจะหลั่งเยอะขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับนอนไม่หลับสิทีนี้ตื่นตัวตลอดเวลาเลยแล้วคอร์ติซอลที่หลั่งเยอะไปหมายความว่าร่างกายคุณเครียดเกินไปกล้ามเนื้อก็จะฝ่อน้ำหนักก็ลดยากด้วยและช่วงเวลาการหลับลดลงโกรทฮอร์โมนก็ลดลงกล้ามเนื้อก็หายถูกไหมบางคนก็เจริญเติบโตไม่ค่อยดีนะครับนะอารมณ์ก็จะไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นอย่างแรกถ้าคุณนอนไม่หลับสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสมดุลฮอร์โมนสองตัวนี้จะเสียไปเนาะอย่างที่สองหัวใจหัวใจเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างถ้าสมมุติว่าคุณเนี่ยนอนไม่หลับลองนึกภาพเคยได้ยินไหมหลายคนรู้ไหมครับว่าปกติแล้วเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยหัวใจเต้นประมาณกี่ครั้งต่อนาทีหัวใจของคนเราภาวะปกติเลยนะไม่ได้ออกกำลังกายนะนะครับจะเต้นประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาทีหมายความว่าอะไรถ้าคุณใช้ชีวิตทั่วไปก็จะเต้นแบบนี้แต่ความพิเศษคือช่วงที่คุณนอนหลับเนี่ยหัวใจคุณจะเต้นช้าลงอย่างหมอหนึ่งเนี่ยเคยใช้นาฬิกาจับนะครับก็จะเต้นอยู่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ครั้งในช่วงตอนที่นอนหลับเพราะอะไรเพราะร่างกายของคุณได้พักร่างกายเนี่ยเลือดหัวใจเนี่ยไม่จำเป็นต้องสูบฉีดเลือดเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเยอะมันก็จะลดการบีบตัวลงคุณลองนึกภาพว่าหัวใจคนเราเนี่ยมันไม่ได้หยุดเต้นนะมันจะหยุดเต้นเฉพาะตอนที่คุณเนี่ยไม่มีชีวิตแล้วเท่านั้นเพราะนั้นตั้งแต่เกิดนะครับจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตมันบีบตลอดเวลาคุณลองนึกภาพว่าถ้าหัวใจของคุณมันเป็นเครื่องจักรแล้วมันมีอัตราการเต้นมันมีจำนวนครั้งที่เต้นได้จำกัดจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมุติว่าคุณนอนไม่ดีคุณนอนไม่หลับจากคนที่ต้องนอนแปดชั่วโมงต่อวันกลายเป็นคนที่นอนได้แค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันหมายความว่าอะไรหมายความว่าหัวใจคุณต้องเต้น หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งเนี่ยเป็นเวลาทั้งหมด ยี่สิบ ชั่วโมงและมีเวลาที่ได้พักการเต้นเหลือแค่ สี่สิบถึงห้าสิบ ครั้งเนี่ยแค่สี่ชั่วโมงต่อวันหมายความว่าร่างกายของคุณกำลังเอาอัตราการเต้นของหัวใจที่เต้นได้ในอนาคตมาใช้ในปัจจุบันไปเบิกในอนาคตมาใช้ก่อนจึงไม่แปลกว่าทำไมคนที่นอนน้อยหัวใจทำงานหนักและจึงอายุสั้นเข้าใจตรงนี้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคนที่นอนหลับไม่ค่อยดีจะมีการอักเสบในร่างกายเยอะเพราะจริงๆตอนกลางคืนเนี่ยตอนที่คุณนอนหลับร่างกายมันเกิดการหลั่งฮอร์โมนในการซ่อมแซม ถ้าไม่เกิดการซ่อมแซมการอักเสบก็เยอะคุณก็จะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคอะไรเป็นโรคหัวใจเป็นโรคสโตรกทั้งหลายจึงไม่แปลกว่าใครที่ทำงานที่ไม่ค่อยเป็นเวลานอนหลับหลับหลับตื่นตื่นก็จะมีปัญหาอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะครับในกลุ่มแพทย์พยาบาลก็มีนะเพราะฉะนั้นใครที่นอนหลับไม่ค่อยเป็นเวลาต้องพยายามหาวิธีปรับเพื่อสุขภาพตัวเองให้ได้นะครับเนาะแล้วก็อันสุดท้ายคือเรื่องระบบเผาผลาญอย่างที่หมอหนึ่งบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเป็นคนที่ลดน้ำหนักแล้วคุณนอนไม่ดีจริงๆการนอนมีผลในการลดน้ำหนักแม้จะไม่เยอะแต่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญมากๆเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพถ้าในเรื่องการลดน้ำหนักใครที่ติดตามหมอหนึ่งมานานจะรู้ว่าเรื่องลดน้ำหนักเราจะให้ความสำคัญกับการกินเป็นหลักแล้วก็การออกกำลังกายแล้วก็การสร้างระบบเผาผลาญส่วนเรื่องการนอนมีผลแต่มีผลไม่เยอะประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การนอนคุณเสียไปสุขภาพคุณจะเสียคุณอาจจะยังลดน้ำหนักได้แต่จะเป็นการลดน้ำหนักที่แทนที่จะได้ประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณอาจจะได้ประสิทธิภาพแค่ แปดสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองทั้งที่คุณทำเต็มที่แล้วเพราะการนอนของคุณนั้นมันไม่ดีต้องแก้นะครับเนาะอ่ะคราวนี้ถัดมานะครับหลายคนก็ถามว่าคุณหมอคะแล้วจริงๆมันนอนกี่ชั่วโมงล่ะถึงจะเรียกว่านอนดีมีคนเก็บงานวิจัยมานะครับเพื่อที่จะดูว่านอนกี่ชั่วโมงดีเพราะไม่งั้นคนทั่วไปก็จะคิดว่าฉันยิ่งนอนเยอะฉันยิ่งดีจริงๆไม่ใช่อ่ะเรามาดูกราฟนี้กันนะครับในเส้นแนวตั้งนะครับเขาเขียนว่า risk of all cause mortality ไม่ต้องไปจำภาษาอังกฤษอะไรตามคอนเซปต์เดิมของช่องหมอหนึ่งอันไหนเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องจำช่างมันเอาภาษาคนทั่วไปอันนี้แปลว่าแท่งแนวตั้งคือความเสี่ยงของอัตราการตายจากสาเหตุต่างๆหมายความว่าอะไรถ้ากราฟยิ่งสูงหมายความว่าอัตราการเสียชีวิตยิ่งสูงแสดงว่าอะไรแสดงว่ากราฟยิ่งเตี้ยยิ่งดีเพราะอัตราการเสียชีวิตน้อยนะครับส่วนแนวนอนคือจำนวนชั่วโมงที่นอนอ่ะคราวนี้เรามาดูนะครับถ้าคุณนอนวันละห้าชั่วโมงต่อวันเป็นไงเอ่ยอัตราการเสียชีวิตสูงไหมสูงนอนวันละสิบชั่วโมงต่อวันอัตราการเสียชีวิตจากโรคต่างๆสูงไหม ก็สูง จุดไหนที่เป็นจุดที่เล็กที่สุดน้อยที่สุดคือจุดประมาณตรงนี้นะครับเขาดูจากงานวิจัยมาคือช่วงประมาณเจ็ดชั่วโมงนะครับเจ็ดชั่วโมงต่อวันในที่นี้ก็อาจจะประมาณเจ็ด เจ็ดกว่าๆ เจ็ดถึงแปดชั่วโมงได้แต่เจ็ดถึงแปดชั่วโมงประมาณเนี้ยต่อวันคือจุดที่ดีที่สุดที่จะทำให้อายุยืนไม่ป่วยง่าย คำถามคือแล้วถ้านอนน้อยกว่าเจ็ดชั่วโมงอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นก็จะเกิดตามที่หมอหนึ่งบอกในรูปเมื่อกี้คืออะไรทั้งฮอร์โมนหัวใจการอักเสบต่างๆเกิดขึ้นหมดเลยเพราะฉะนั้นคนที่นอนน้อยมีโอกาสจะเป็นโรคหัวใจมากกว่าคนอื่นสองเท่าเลยทีเดียวนะครับส่วนคนที่นอนเยอะล่ะจริงๆมันควรจะดีไม่ใช่หรอถูกไหมนะนอนเยอะเนี่ยเขาพบว่ามันมีความเสี่ยงคนที่นอนเยอะคุณลองนึกภาพเขาน่าจะเป็นโรคอะไรแสดงว่าเขานอนแล้วแต่เขานอนไม่พอถูกไหมคนที่ชอบนอนกรนแล้วอยู่ดีๆก็เฮือก อย่างเงี้ยนะครับหยุดหายใจขณะหลับนะหรือถ้าหลายๆคนเคยได้ยินว่าเป็น โอ เอส เอ ใครที่อ้วนๆน่ะแล้วหายใจกลางคืนแล้วมีเสียงแล้วก็สะดุ้งฮึกขึ้นมานั่นแหละนะครับเขาจะใช้เวลานอนมากกว่าคนปกติเพราะตอนที่เขานอนเนี่ยร่างกายเขาแลกเปลี่ยนก๊าซได้ไม่เต็มที่ทำให้เหมือนนอนแล้วไม่ได้พักผ่อนเขาก็เลยใช้เวลานอนมากกว่าคนทั่วไปอัตราการเสียชีวิตสูงมากนะคนที่มีการนอนแบบนี้ต้องลดน้ำหนักอย่างด่วนเลยนะแล้วไปพบแพทย์ด้วย เพื่ออะไรเพื่อแก้ปัญหาเรื่องการนอนแล้วหยุดหายใจขณะหลับนะครับเขาจะมีวิธีการตรวจการนอนด้วยนะมีอะไรอีกที่ใช้เวลาการนอนมากกว่าคนทั่วไปและอันตราย กลุ่มคนที่เป็นโรคซึมเศร้า กลุ่มคนที่เป็นโรคซึมเศร้าจะมีความรู้สึกอยากนอนไม่ค่อยอยากทำอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแก้ทุกอย่างได้ปรับการนอนให้ได้เจ็ดชั่วโมงต่อวันสุขภาพคุณจะกลับมาดี นะครับเนาะอ่ะคราวนี้คำถามคือหมอหนึ่งบอกว่าต้องนอนให้ดีตอนนี้นอนไม่หลับเลยค่ะแต่ก่อนจะไปแก้ปัญหานั้นต้องรู้ก่อนว่าแบบไหนคือนอนดีนอนดีต้องเข้าห้าข้อจำไว้เลยนะข้อที่หนึ่งระยะเวลาเราบอกไปแล้วว่านอนดีระยะเวลาควรจะกี่ชั่วโมงต่อวันครับเจ็ดชั่วโมงต่อวันถูกไหมควรจะเจ็ดชั่วโมงต่อวันถ้าได้เจ็ดชั่วโมงต่อวันถือว่านอนโอเคนอนน้อยไปเสี่ยงโรคหัวใจโรคอื่นๆนอนมากไปเสี่ยงซึมเศร้าและเป็นคนที่นอนกรนความต่อเนื่องอันนี้เดี๋ยวเวลาเราอายุเยอะขึ้นนะเราจะเจอปัญหานี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนชอบกินน้ำก่อนนอนบางคนเนี่ยความสามารถของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานในการกั้นปัสสาวะไม่ดีเท่าแต่ก่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็จะตื่นกลางคืนมาตีหนึ่งตีสองเสร็จปั๊บไปปัสสาวะกลับมาคราวนี้นอนต่อไม่ได้อันนี้เรียกว่าความต่อเนื่องถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลุกไปตื่นไปเข้าห้องน้ำกลับมาภายในประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีคุณนอนต่อเลยไม่ได้แสดงว่าความต่อเนื่องของการนอนคุณไม่ดีอันนี้เรียกว่านอนไม่ดีแต่ถ้ากลับมาปั๊บ สิบถึงยี่สิบ นาทีนอนต่อได้อันนี้คือถือว่าโอเคแต่ดีที่สุดเลยกลางคืนจริงๆคุณควรจะไม่มีการปัสสาวะกลางคืนนะโอเคไหมนะครับถ้าปัสสาวะกลางคืนหนึ่งครั้งยังพอรับได้ถ้าสามครั้งเนี่ยอันนี้คุณต้องพบแพทย์แล้วแสดงว่าคุณอาจจะมีโรคซ่อนอยู่นะครับถัดมาเรื่องของคุณภาพการนอนคุณภาพการนอนในที่นี้คือสำคัญมากเลยเช็คง่ายๆตื่นมาตอนเช้าคุณสดชื่นไหมถ้าคุณตื่นมาตอนเช้าแล้วคุณบอกว่าโหสดชื่นจังเลยเมื่อคืนนอนเต็มอิ่มจังเลยหมอหนึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจำความรู้สึกนี้แทบจะไม่ได้แล้วเพราะในปัจจุบันบางคนเนี่ยนอนได้เจ็ดชั่วโมงจริงบางคนกลางคืนนอนหลับตลอดจริงแต่ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าทำไมมันรู้สึกว่ามันไม่เฟรชเลยมันไม่สดชื่นเลยเดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยท้ายคลิปเนี่ยอยู่ให้จบเลยนะจนจบคลิปนี้นะหมอหนึ่งจะบอกเลยว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างที่ทำให้เราตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่สดชื่น โอเคไหมนะครับสามข้อแล้วเนาะข้อที่สี่ นอนดีคืออะไรนอนดีไม่ได้หมายความว่าเจ็ดชั่วโมงเฉยๆแล้วดีนะแต่เวลาการเข้านอนของคุณก็ต้องดีตามสิ่งที่เรียกว่านาฬิกาชีวิตแต่บางคนไม่สามารถทำได้เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าเป็นงานอันนั้นก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่บางคนทำได้แต่ไม่ได้ทำบางคนก็ถามว่าคุณหมอคะไอ้คำว่านาฬิกาชีวิตมันคืออะไรนาฬิกาชีวิตเราอ้างอิงตามพระอาทิตย์ใช้ชีวิตตามพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นตื่นเสร็จปั๊บแต่ก่อนเขาทำอะไรล่าสัตว์นะสุดท้ายเอากลับมาที่ถ้ำเสร็จปั๊บก็ทำอะไรทำอาหารกินตกเย็นปั๊บออกไปล่าสัตว์ไม่ได้เพราะว่าสัตว์จะล่าเราแทนถูกไหมนะครับตอนเย็นตู้เย็นก็ไม่มีสมัยก่อนเพราะนั้นก็เป็นเวลานอนหมายความว่าอะไรหมายความว่าคนทั่วไปในช่วงพระอาทิตย์ขึ้นล่าสัตว์แล้วก็หาของกินพอพระอาทิตย์ตกดินปั๊บก็ถึงเวลาเข้านอนแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ของเราพอพระอาทิตย์ตกดินถึงเวลาออกไปท่องราตรีอ๋อมีร้านไหนอร่อยเราจะต้องกินกลับมาเที่ยงคืนตีหนึ่งดูซีรีส์เสร็จปั๊บตีสองตีสามถึงจะได้นอนใครเป็นแบบนี้บ้างอันนี้เรียกว่าใช้ชีวิตผิดนาฬิกาชีวิตไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เวลาเข้านอนจริงๆที่ดีนะในปัจจุบันก็อนุโลมได้จริงๆสี่ทุ่มห้าทุ่มอย่างเงี้ยก่อนเที่ยงคืนคุณควรจะนอนเพราะเป็นช่วงที่ฮอร์โมนที่หมอหนึ่งพูดไปคือ growth hormone จะหลั่งได้ดีไม่ได้หมายความว่านอนเวลาอื่นแล้ว growth hormone ไม่หลั่งนะหลั่งแต่มันหลั่งได้ดีในช่วงเวลาประมาณนี้แหละนะครับในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มโอเคไหมนะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณนอนตามนาฬิกาชีวิตได้ดีไปตื่นตอนสักประมาณ ตีห้าหกโมงประมาณเนี้ยก็จะทำให้การนอนของคุณนั้นดีนะครับและสุดท้ายต่อให้คุณนอนได้ดีนอนต่อเนื่องตื่นสดชื่นแต่ไปตรวจพบว่ามีโรคของการนอนซ่อนอยู่เช่นนอนกรนก็ถือว่านอนไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องให้คนที่นอนด้วยกับคุณเนี่ยคอยตรวจดูแล้วว่าคุณมีอาการนอนแล้วนอนกรนนอนแล้วสะดุ้งหรือเปล่านะครับเนาะอันนี้คือนอนดีนะอ่ะถัดไปคำถามคือพอนอนดีร่างกายของคุณจะเกิดอะไรขึ้นหมอหนึ่งบอกเลยคนที่นอนไม่ดีนะสมองเสี่ยงจะเป็นอัลไซเมอร์ใครที่อายุเริ่มเยอะแล้วการนอนตัวเองไม่ดีรู้เลยนะว่าตื่นมามันจะหลงหลงลืมลืมเขาเรียกว่ามีขยะในสมองเกิดขึ้นนะครับใครที่เคยฟังเรื่องอัลไซเมอร์มาบ้างก็จะรู้ว่ามันมีพวกโปรตีนเศษโปรตีนบางอย่างนะครับที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดโรคอัลไซเมอร์พวกนี้เวลาตอนที่เรานอนเนี่ยสมองมันจะเก็บขยะเอาไปทิ้งเหมือนกันเพราะฉะนั้นพวกเศษที่มันเป็นของเสียในสมองสมองเอาไปทิ้งได้จากตอนที่เรานอนถ้าเรานอนไม่ดีสมองก็จะเก็บขยะไว้อ่าสังเกตว่าหมอหนึ่งจะพยายามไม่ใช้ศัพท์การแพทย์เยอะนะครับก็จะเรียกเป็นคำศัพท์พวกนี้แทนแล้วกันเนาะทุกคนจะได้จำได้แล้วเอาไปปรับใช้ได้นะเพราะฉะนั้นสมองจะเคลียร์ขยะออกไปได้ทำให้คุณห่างไกลอัลไซเมอร์หัวใจของคุณก็จะได้พักหัวใจคุณได้พักคุณก็ไม่เสี่ยงเป็นโรคหัวใจไม่เสี่ยงหัวใจขาดเลือดไม่เสี่ยงหัวใจเต้นผิดจังหวะฮอร์โมนคุณก็จะดีเพราะอะไรเพราะว่าบอกแล้วตอนที่นอนฮอร์โมนหลักที่เป็นฮอร์โมน king กับ queen เป็นราชากับราชินีเลยคือ growth hormone ทำให้คุณแข็งแรงกล้ามเนื้อเติบโตได้ดีลดน้ำหนักก็ง่ายนะครับเมลาโทนินก็จะหลั่งดีเมลาโทนินเนี่ยก็จะช่วยให้คุณหลับได้ดีและเป็นตัวเสริมที่ทำให้ระบบฮอร์โมนที่เกี่ยวกับ growth hormone ของคุณดีด้วยนะครับภูมิคุ้มกันคุณก็จะดีไม่ป่วยง่ายการเผาผลาญคุณก็จะดีลดน้ำหนักง่ายและสุดท้ายหลายคนเนี่ยไม่รู้นะมันคือเรื่องของอารมณ์และความคิด บางคนนอนน้อยสังเกตไหมวันรุ่งขึ้นตื่นมาเป็นไง หงุดหงิดนะหงุดหงิดไม่พอหิวด้วยเพราะเวลาเรานอนไม่พอมันจะมีฮอร์โมนที่ชื่อหมอหนึ่งพูดตั้งแต่ตอนต้นแล้วคอร์ติซอลจะหลั่งพอคอร์ติซอลหลั่งมันจะมีฤทธิ์ในการทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของคุณน่ะมันแกว่ง พอคุณมีช่วงหิวจัดปั๊บคุณก็จะอยากกินอะไร อยากกินน้ำตาลอยากกินอะไรอยากกินแป้งเลยไม่แปลกว่าทำไมคนที่นอนไม่ดีเนี่ยมักจะหิวน้ำตาลหิวแป้งหงุดหงิดง่ายและสุดท้ายก็อ้วนเพราะหมอหนึ่งเคยพูดในคลิปที่ลดน้ำหนักไปแล้วว่าน้ำตาลกับแป้งคือสิ่งที่ทำให้คุณอ้วนเพราะฉะนั้นถ้าฮอร์โมนตัวนี้คุณหลั่งเยอะคุณนอนไม่พอก็จะทำให้คุณลดน้ำหนักยากอารมณ์แปรปรวนหิวบ่อยโอเคไหมเคลียร์ตรงนี้ให้ได้นะนะครับและนี่คือสาเหตุที่คนส่วนใหญ่นอนไม่หลับอ่ามาดูทีละข้อเราจะได้แก้ไปด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งคือความเครียดความเครียดในที่นี้เนี่ยมันมีสองแบบอันที่หนึ่งคือความเครียดทางกายอันที่สองคือความเครียดทางใจความเครียดทางใจก็คือฉันหยุดคิดไม่ได้ก่อนนอนบางคนก็ยังเอางานมาทำยังคิดเรื่องงานอยู่ฝันยังฝันเป็นการทำงานเลยอันนี้คือความเครียดที่เกี่ยวกับใจ ส่วนความเครียดในเรื่องกายคืออะไร บางคนชอบออกกำลังกายก่อนนอน คนที่ชอบออกกำลังกายก่อนนอนเนี่ยจะทำให้ร่างกายเกิดความเครียดแฝงนะ ร่างกายเนี่ยหลับยาก เพราะฉะนั้นก็จะทำให้เกิดสาเหตุที่นอนไม่หลับจากการที่ออกกำลังกายก่อนนอนได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความเครียดแฝงทางกาย ความเครียดแฝงทางใจ อันนี้หมอหนึ่งให้เทคนิคนิดนึง ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายนะครับ แล้วก็ความเครียดสูงง่าย ให้ใช้หลักเทคนิคนี้นะ สี่ เจ็ด แปด ไม่รู้เคยได้ยินหรือเปล่านะครับ สี่ เจ็ด แปด คืออะไรนะครับ มันเป็นการปรับระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกาย สี่ คือหายใจเข้า นับ หนึ่งถึงสี่ สี่ วิ กลั้นไว้ เจ็ด วิ กลั้นไว้เนี่ยนับ หนึ่งถึงเจ็ด หายใจออก หนึ่งถึงแปด หายใจเข้า กั้นไว้ แล้วก็หายใจออก แปด วิ สังเกต หายใจเข้า สี่ หยุด เจ็ด หายใจออก แปด มันช่วยอะไรนะครับ ร่างกายของคนเราเนี่ยระบบประสาทอัตโนมัติมันจะมีทำงานอยู่สองอย่าง หนึ่ง คือทำงานตอนที่เราต้องสู้ หัวใจก็จะเต้นเร็วถูกไหม กับอันที่สองคือทำงานตอนที่เราต้องพัก ตอนที่เราต้องพักหัวใจเราก็จะเต้นช้าถูกไหม เพราะนั้นคุณคิดว่าตอนที่คุณโกรธหัวใจคุณเต้นเร็วหรือเต้นช้า เต้นเร็ว ทำยังไงล่ะเราถึงจะทำให้หัวใจเราเต้นช้าลงนะครับ คุณต้องหายใจออกยาวๆ มันเป็นการกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นรู้สึกโกรธรู้สึกเครียด หายใจเข้า กันไว้เจ็ด ไอตอนที่คุณกลั้นเนี่ยคุณจะได้ฝึกสติด้วย ให้อยู่กับลมหายใจที่คุณกลั้นไว้ แล้วหายใจออกยาวๆ คุณทำแบบนี้สักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ มันเหมือนเป็นการดึงสติกลับมาอยู่ที่ลมหายใจ แต่ได้ปรับระบบประสาทอัตโนมัติมากกว่าการที่เราได้มานั่งท่องแค่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก แต่ร่างกายได้ปรับตามหลักการแพทย์วิทยาศาสตร์ไปด้วย แรกๆถ้าใครยังกลั้นได้ไม่นานนะครับ ก็อาจจะเป็นนะ สี่ สอง สี่ ได้ไหม หายใจเข้าสี่ กั้นไว้สอง หายใจออกสี่ แต่ถ้าอยากได้ผลพยายามหายใจออกให้ได้ยาวกว่าหายใจเข้า โอเคเนาะนะครับเนาะ และถัดมาสาเหตุที่นอนไม่หลับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องแสงหน้าจอ หมอหนึ่งบอกไปแล้วว่ามันจะดีมากๆถ้าช่วงก่อนนอนประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ยคุณตัดแสงออกให้หมด ลองเปลี่ยนดูนะ แรกๆอาจจะไม่คุ้นชินเพราะบางคนนอนเล่นมือถือแล้วก็นอนไปเลยนะครับ แต่ให้คุณเนี่ยลองหยิบหนังสือมาอ่านก็ได้ เขาถึงบอกว่าห้องนอนควรจะเป็นแสงที่เป็นแสงสีส้มหรือ warm warm light นะครับ พวกเนี้ยจะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่น่านอน อ่านหนังสือไปเสร็จปั๊บแป๊บเดียวหมอหนึ่งเชื่อนะ หลายคนเปิดหนังสือไม่ถึงสิบนาทีเรื่องหาวแล้ว หาวเสร็จปั๊บนอนเลย โอเคไหม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยหนึ่งสัปดาห์ร่างกายของคุณจะเริ่มชินนะครับ เพราะนั้นตัดแสงหน้าจอจากทีวีจากมือถือออกไปก่อน อันที่สามคือพวกคาเฟอีน อันเนี้ยเป็นตัวหลัก เพราะจริงๆคาเฟอีนมันทำให้ร่างกายของเรามันเกิดการตื่นตัวถูกไหมนะ แต่ถ้าคุณไปกินตอนที่พระอาทิตย์มันเลยศีรษะคุณไปแล้ว คือหลังเที่ยงไปแล้วคุณกินคาเฟอีนพวกเนี้ย โดยเฉพาะพวกที่เป็นกาแฟนะครับ ชาเขียวทั้งหลายเนี่ย มันจะกระตุ้นทำให้คุณเนี่ยนอนยากเนาะ เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนกินเฉพาะช่วงเช้านะครับ สิ่งแวดล้อมในห้องนอน บางคนบอกสิ่งแวดล้อมในห้องนอนคืออะไรคะคุณหมอ อันที่หนึ่งแสงมืดสนิทไหม พอหมอหนึ่งบอกแล้วว่าตอนเช้าต้องสว่างมากตอนเย็นต้องมืดสนิทสองอุณหภูมิหลายคนนอนร้อนนอนไม่ได้เลยอุณหภูมิที่เหมาะจริงๆประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาแต่ถ้าอยากหลับสนิทเลยนะยี่สิบเอ็ดองศานะโอ้โหหลับแบบเย็นสบายเลยโอเคไหมนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งคือนาฬิกาชีวิตบางคนเนี่ยเข้านอนไม่ตรงเวลาพอเข้านอนไม่ตรงเวลาหรือเข้านอนไม่ตามนาฬิกาชีวิตมันจะนอนยากด้วยเหตุผลที่อะไรคุณลองนึกภาพว่าตอนเช้าคุณตื่นมาคนที่ทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาอาจจะเสียเปรียบตรงนี้นะนะครับคุณตื่นมาตอนเช้าเวลาที่คนอื่นเขาเจอแสงอาทิตย์แล้วเขาต้องไปทำงานแต่คุณเพิ่งเลิกงานเสร็จกลับมาออกงานตอน เจ็ดโมงเช้าหมอหนึ่งเข้าใจเลยแต่ก่อนเราอยู่เวรถูกไหมนะอ๋อออกเวรห้องฉุกเฉินมา เจ็ดโมงเช้าออกมาเจออะไรเจอแสงอาทิตย์ร่างกายถูกกระตุ้นก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่เวลานอนนะเป็นเวลาที่เราจะต้องตื่นตัวนะแล้วถามว่าเราจะกลับไปนอนได้ยังไงในเมื่อแสงอาทิตย์มันกระตุ้นเราอยู่อันนี้คือการนอนและใช้ชีวิตผิดนาฬิกาชีวิตไปโอเคไหมเพราะนั้นถ้าเป็นไปได้พระอาทิตย์เริ่มตกดินมื้อเย็นกินก่อนพระอาทิตย์ตกดินเสร็จปั๊บกลางคืน สี่ห้า ทุ่มเข้านอนตื่นสักประมาณตีห้าหกโมงเช้าพระอาทิตย์เริ่มกระตุ้นเราเราโดนแสงแดดเยอะร่างกายเริ่มกระตุ้นให้ออกไปทำงานเนี้ยแบบเนี้ยก็จะดีกว่าและก็สาเหตุอื่นๆที่เป็นโรคบางชนิดเช่นบางคนเป็นไทรอยด์ตอนกลางคืนเหงื่อแตกใจสั่นบางคนเป็นโรคนอนกรนนอนไม่หลับพวกนี้ต้องไปปรึกษาแพทย์แล้วแก้โอเคเปล่านะครับเนาะก็จะทำให้คุณเนี่ยปรับการนอนได้ดีขึ้นเพราะนั้นหมายว่าคุณจะเข้าใจเรื่องของการนอนมากขึ้นถามว่ามันพูดปรับง่ายไหมพูดง่ายแต่ปรับยากไหมปรับยากแต่ต้องปรับไม่จำเป็นต้องปรับให้ครบทุกอย่างปรับให้ได้บางข้อก็ยังดีเพราะมันจะทำให้คุณหลับได้ดีขึ้นแล้วพอคุณหลับได้ดีขึ้นหมอหนึ่งบอกเลยนะทุกอย่างในชีวิตคุณจะดีขึ้นเลยเพราะการนอนคือพื้นฐานสำคัญของพีระมิดการชะลอวัยหมอหนึ่งยังไม่ได้พูดเรื่องพีระมิดชะลอวัยเลยถูกไหมใครที่ตามหมอหนึ่งมาในเรื่องของการลดน้ำหนักจะรู้ว่ามันมีพีระมิดความผอมพีระมิดชะลอวัยก็มีมีห้าขั้นเหมือนกันนะครับห้าขั้นของพีระมิดชะลอวัยขั้นที่หนึ่งถ้าอยากสวยไม่อยากแก่อยากอายุยืนแบบไม่ป่วยสิ่งที่คุณต้องทำอันที่หนึ่งคือปรับการนอนอันที่สองคือปรับการกินสังเกตถ้าเป็นตอนลดน้ำหนักการกินมาอันดับหนึ่งแต่ถ้าอยากสุขภาพดีการนอนมาอันดับหนึ่งเพราะมันจะทำให้คุณอารมณ์ดีด้วยนะครับหนึ่งการนอน step ที่สองปรับการกิน step ที่สามเริ่มออกกำลังกาย step ที่สี่จัดการความเครียดฝึกการหายใจพวกนี้จะช่วยได้ทำให้คุณไม่แก่ไวนะครับไม่งั้นคุณเคยได้ยินไหมที่บอกว่าเวลาเครียดแล้วเนี่ยหน้าดำคร่ำเครียดทำไมเธอหน้าดำคร่ำเครียดจังนี่แหละเป็นสำนวนที่มาเพราะจริงๆการที่คุณเครียดจะทำให้คุณหน้าดำจากฮอร์โมนบางชนิดในร่างกายด้วยเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับในรายการร้อยปีไม่ป่วยเนี่ยแหละทุกวันจันทร์นะแล้วก็ขั้นสุดท้ายคือการใช้อาหารเสริมที่จะช่วยคุณชะลอความแก่การใช้หัตถการต่างๆเพราะฉะนั้นการที่คุณอยากสวยไม่อยากแก่อย่างแรกใช่การไปหาวิตามินมากินไหม ไม่ใช่หนึ่งเริ่มปรับการนอนก่อนโอเคไหมแล้วส่วนวิธีอื่นเนี่ยหมอหนึ่งก็จะพูดใน อี พี ถัดๆไปนะครับส่วนคนที่อยากเริ่มต้นดูแลสุขภาพเริ่มจากอะไรดีนอกจากการนอนลดน้ำหนักนะครับเนาะหมอหนึ่งมี อี พี ลดน้ำหนักทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นรายการร้อยปีไม่ป่วยเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอวัยก็หวังว่าจะชอบรายการดีๆแบบนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาหมอหนึ่งลงคลิปจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้นะครับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับส่วนใครที่อยากชมรายการร้อยปีไม่ป่วยในตอนอื่นๆสามารถกดทางซ้ายมือได้เลยครับส่วนทางขวามือจะเป็นรายการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายในชีวิตลดน้ำหนักกับหมอหนึ่งอย่าลืมเข้าไปรับชมกันนะครับ